วิธีการขันน็อตที่มันถอดไม่ออกนะฮะโดยเฉพาะกระปุกเฟืองส่ายเนี่ยหลายๆตัวถอดไม่ค่อยออกนะมีเทคนิคมาบอกกันไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองซื้อไขควงตอกอะไรที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ ครับดูรอยเมจิ mark ไว้นะฮะเนี่ยรอยเมจิดำๆเนี่ย mark ไว้ครับแล้วก็เอาไขควง ตีจิกขอบนะฮะขอบน็อตนะครับ ตีจิกขอบน็อตครั้งที่หนึ่งนะฮะเป้งนะฮะขยับแล้วนะครับ รอยตำหนิขยับไปแล้วนะครับแล้วตัวหัวกะโหลกนี่ก็ยึดติดไว้กับโต๊ะนิดนึงนะครับเอาน็อต ขันยึดติดไว้กับโต๊ะนิดนึงนะครับมันจะได้สะดวกเวลาที่ ต่อยนะครับหัวกะโหลกมันได้ไม่วิ่งหนีนะครับ เรียบร้อยหนึ่งข้างนะฮะ แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่ง นะฮะอีกด้านหนึ่งเนี่ยพื้นที่มันจะน้อยนิดหนึ่งนะครับการตีจิกหัวน็อตมันไม่ค่อยถนัด ผมก็เลยใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้คีมล็อกนะครับมาหนีบไว้ที่ตัวไขควงนะครับแล้วก็มือจับไว้ด้วยแล้วตอกนะฮะจังหวะที่ตอกน้ำหัวค้อนจะหลด ไขควงเนี่ยก็มือก็บิดออกนิดนึงนิดนึงด้วยนะ มือก็พยายามที่จะบิดออกนิดนึงนิดนึงด้วยนะฮะนะครับ ตอกแล้วมือก็บิดด้วย สำหรับอันนี้นะฮะวิธีนี้เนี่ยใช้ตอก น็อตยึดมอเตอร์ได้ด้วยนะครับก็ใช้วิธีเดียวกันนะฮะเอาหัวแหย่ลงไปข้างล่างแบบเนี้ยแล้วก็ตอกแบบนี้ได้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองซื้อไขควงตอกนะครับ เสร็จเรียบร้อย เป็นไงครับง่ายไหมฮะคราวหน้าถ้าผมมีน็อตอะไรมันไขไม่ออกตัวไหนอีกก็ จะทยอยนำมาทำเป็นคลิปสั้นๆ ฝากกันเรื่อยๆนะฮะเทคนิคอะไรที่ดีๆก็จะมีมาฝากกันเรื่อยๆสำหรับวันนี้คงเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้สวัสดีครับ